บูมเมอแรงสามขาจิ๋วเทรนเนอร์รุ่นฝึกหัดเล่นในบ้านแคบๆแบบนี้จะเล่นได้ไหม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องๆวันนี้ข้างนอกลมแรงนะครับก็มาเล่นในห้องทำงานพี่ปุ๊นะครับ สามขาจิ๋วนะครับ เทรนเนอร์ในรุ่นฝึกหัดนะครับตัวนี้น้ำหนักเบาปลอดภัยนะครับจะมีจอคอมมีทีวีในโดนกระจกตู้ก็ไม่เป็นไรนะครับไม่แตกเพราะเขาเบานะครับ ข้อเสียคือเล่นนอกบ้านจะไม่สู้ลมนะครับมาชมกัน โอเคครับเนี่ย ก็พอได้เหงื่อนะครับได้ออกกำลังกายในบ้านได้ด้วยนะครับด้วยตัวจิ๋วนะครับยังไงก็ฝากไปด้วยนะครับบูมเมอแรงฝีมือคนไทยนะครับกับพี่ปุ๊บูมเมอแรงขอบคุณครับ